อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สีสุขลาภผลพุทธวีบารมีรุ่งเรืองนะโมพุทธายะนะชาลีตินะชาลีตินะโมพุทธายะสิวลีจมหาเถโรจุลชัยมงคลคาถาวาชโย ปีพุทธัสสะ สิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปา ปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามาก็มาเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำ อันโยมจะเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำ ก็ถูก หลวงพ่อเจ้าชัยก็ถูกหลวงพ่อชัยวรมันก็ถูก นั้น ตรงอุณาโลมเนี่ยจะเป็นอัญมณีโยมนะสีแดง พอทาสีไปแล้วนะหายแต่จะเป็นอัญมณีที่มีค่าโยม อันพระพุทธรูปองค์นี้ ได้บังเกิดขึ้นมา ในพระพุทธศาสนา พุทธศักราช 2553 บังเกิดขึ้นมาในวาระที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระชนมายุ 83 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 และ 53 เนี่ยก็คือพระองค์นี้คือสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2553 ในคราวที่อัญเชิญมานั้นมีพี่น้องประชาชน จำนวนมาก คราวนั้นได้บรรทุกขึ้นรถ ปิกอัพมาโยมนะ โยมคิดดูว่าทางขึ้นลำบากขนาดไหน แล้วก็ศาลาหลังหนึ่งก็ขึ้นปิกอัพมาขนาดไหน พอมาถึงเนี่ย แล้วโยมก็งงว่าพระองค์เนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ใช้เครนเหรอแล้วเครนเข้ามาได้ยังไง ใช้กำลังคนเหรอ แล้วคนยกได้ยังไง นั้นคนที่รู้ในเหตุการณ์นี้ก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น และก่อนที่ จะมีพระพุทธรูปนี้องค์นี้บังเกิดขึ้นมาเนี่ย เมื่อปีพ.ศ. 2552 เนี่ย อาตมาได้ฝัน ภาษาพระเรียกว่านิมิตนั่นแหละ ฝันว่าตัวอาตมาเนี่ยอยู่ตรงเขื่อนขยองตรงนั้นแหละ และมีคนชุดขาวเขาบอกว่า ให้ท่านมหาเขตขึ้นไปบนยอดเขา จะมีรอยเท้าอยู่ ผมก็ชี้มาทางนี้โยมนะ อาตมาก็ตื่นมาจากความฝันเอ๊ะบนยอดเขาตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเนินยอดเขาอะไร มีรอยเท้านี้จริงหรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงได้บังเกิดบารมีองค์หลวงพ่อพระพุทธชัยวรมัน องค์เจ้าชัยเหลือหลวงพ่อองค์ดำนี้ที่ท่านพ่อผู้ใหญ่เงินพี่น้องชาวบ้านขยองและผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้มาน้อมกราบถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอันมีเทพารักษ์รุกขเทวดาปปเทวดาและเจ้าหน้าที่แห่งเนินศรีราสาธุสามครั้ง ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ทั้งปวงด้วยอำนาจแห่งบารมีพระพุทธชัยวรมันองค์เจ้าชัยหรือหลวงพ่อองค์ดำขอความสวัสดีทั้งหลายจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้มีบุญผู้เจริญทั้งหลายในการทุกเมื่อเทอญ ประคองหลวงพ่อด้วย ดีพระแม่คงคา เจ้าป่าเจ้าในชีวิตนับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญสาธุสามครั้งโยมข้าพระพุทธ บูชา อันเลิศรสอันเป็นมหามงคลนี้ที่ลูกนัดดาคำลำพา นางสาวดาเลสายทานศรัทธาบารมี FC คุ้มทรัพยานาคช่องไทยทีวีบ้านช่องบ่าวทีช่องมณีชาแนลช่องนุชชาแนลนาตาชาปิเตเซนนางสาวกิมบาลีปิเตเซนเจเจงบ้านขยองท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลาย FC ที่บ้านช่องบ่าวทีช่องมณีพันทรเขาเทวดาอันเนเนาแนวเนืองนองในอากาศ อยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียน และใหญ่เทวดา อาศัยอยู่ในเรือนหลวงเทวดาทั้งปวงอยู่ที่บ้านใหญ่ เจ้าภาพใจบุญไหม เจ้าภาพใจดีไหม เจ้าภาพใจดีใจบุญผู้เจริญทั้งหลายใจดีใจงามเจริญทั่วทุกช่องโลกธาตุในจักรวาลนี้และมหาจักรวาลอื่นๆผู้มีหทัยอันชุ่มชื่นคิดขวนขวายในคุณธรรมทั้งหลายตลอดปารมัยสัมปันโนทัสสะปารมัยสัมปันโนทัสสะปรมัตถปรมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุตตาเปกขาพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้มีบุญผู้เจริญทั้งหลายในการทุกเมื่อเธอสาธุสามครั้ง
โอ้แม่ โอ้จ้ะ จ้ะ ปล่อยบัตรไปนะฮะ จ้าสาธุปัจจัยจ้ะ อ่ะบ้า
ปาดคอดีไหมปาดคอดีไหม
ขอบคุณมากๆค่ะพี่ที่มาเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างถ้าไม่ได้พี่คงไม่ได้เหมือนกัน
อย่าดื้อนะปาดคอแล้ว
อันนี้แม่เห็นตรงฐานองค์ดำใช่ไหมคะ
ตรงเขาองค์ดำตรงกลางเหรอตรงกลาง
อืมนั่นแหละ
ตรงกลางเลย580
ตรง
735 990นะคะ
อืม
ตีได้ตามนี้ ผู้ใจบุญนะคะที่มาร่วมสร้างนะคะจากจังหวัดขอนแก่นนะคะอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพหลักนะคะ คุณพี่จากขอนแก่นค่ะมาร่วมสร้างศาลาให้กับพระองค์ดำนะคะพระนเรศวร สาธุสาธุพอหลังจากที่สร้างเสร็จแล้วพระอาทิตย์ก็ทรงกฎเลยนะคะสวยมาก
จง เอ้ยทรงกฎ อืมอืม สวยเนาะ
คุณพี่ถ่ายที่ขอนแก่นเนาะ
ที่เครื่องไฟให้แก
ค่ะ
นี่
โอ้มาได้สร้างสาธุสาธุ
นี่ นี่ อืม
ค่ะ สาธุกับคุณพี่นะคะเจ้าภาพหลักค่ะ
อืมจ้า จ้า
จากเดนมาร์กเดนมาร์ก
อืมกำนันอย่างนั้นฉันเอา50,000แล้วกันให้มันเสร็จไปเลย
อ๋อให้เสร็จเลยค่ะ
ไม่ต้องมานั่นจะให้เสร็จไปเลย
ก็เลยถวาย50,000 ช่วยร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพหลัก
ถวาย 50,000 อืม
สร้าง50,000นะคะ
จ้า นั่นแหละฉันบอกว่ากัน
ดีใจมากๆเลยหลวงพ่อองค์ดำ
จ้า เนาะ
ท่านตอนนั้น
อันต้นกล้วยบ้านฉันน่ะ
ค่ะ
นั่นต้นกล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้านะอย่างนี้อ่ะสูงอย่างนี้ แตกแขยงออกมาอย่างนี้เลย ต้นข้างต้นตรงกลางต้นเนี่ยแตกแขยงออกมาแล้วข้างๆก็แตกแขยงออก
ค่ะ
มันจะออกปีกล้วยเนาะ
ค่ะ
ดูสิแล้วบางทีนะฉันอยู่บ้าน ตอนแรก มันไม่เดินแล้วมันไม่ดันแล้ว มันไม่ มายืนมองฉัน
ใหญ่ก็มาบอกเนาะมาจะมีคุณพี่มาร่วมสร้างท่านผู้ใหญ่ก็มาบอกให้
จ้ามาบอก อืม อืมอืม
มาขอพระองค์ดำ
แบบนี้เลย
ค่ะ
เราจะว่ายังไง ยังไงฉันจะทำการศาสตร์ให้
ค่ะ
เม็ดครึ่งเม็ดครึ่ง1 เม็ด1 เม็ด สวยนั่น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 เรียง
สวยมาก ให้
กลับเลยจ้ะจะไปบ้านหลวงปู่สวงก่อนไหว้ไทยชนะก่อน
อ๋อยังไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
ยังจะมาจัดการตรงนี้ก่อน
นะครับที่อยู่ใน 4ครับ จำนวน 3,754 ครับ
สาธุ
3754 ครับ
สาธุ
ครับ 754 นะครับ
สาธุสาธุอนุโม
แปลกไหมแปลกไหม
ก
ทา
แปลกไหมแปลกไหม
็เรียนนะครับทุกท่านนะครับที่
แปลกจริงๆ
ได้มารวมทำบุญในวันนี้นะครับก็ขอเรียนทุกท่านนะครับได้รับทราบนะครับยอดที่ได้ร่วมทำบุญในวันนี้ครับ เงินจำนวนนี้นะครับก็ทางหลวงพ่อนะครับท่าน ได้มอบให้ทางกับผมนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อ ใช้ดำเนินการนะครับที่จะทำศาลานะครับณตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ ที่ยังไม่เสร็จนะครับด้านข้างนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับที่จะดำเนินการต่อแล้วเสร็จนะครับเพื่อ อาจจะได้ให้ทุกท่านนั้นได้ขึ้นมาตรงนี้นะครับกับผมเองนะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญนะครับโดยเฉพาะนะครับท่านเจ้าภาพนะครับคุณแม่ดาวันนะครับ คำลำเผานะครับที่ท่านเป็นเจ้าภาพหลักนะครับได้ร่วมสร้างศาลาหลังนี้นะครับรวมทั้ง ช่อง YouTube หลายช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคุมทรัพย์พญานาคนะครับช่องบาวทีวีนะครับช่อง ThaibanTV นะครับช่อง หลายๆช่องนะครับที่ได้ร่วมสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับที่ทุกท่านได้รู้จักและก็ได้ มาร่วมทำบุญก็เพราะทาง ช่อง YouTube ทุกท่านนะครับที่ได้นำเสนอตรงนี้นะครับเพื่อจะให้ท่านนั้นได้มาร่วมทำบุญและร่วมสร้างตรงนี้นะครับผมเองก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้สร้างศาลาแห่งนี้จนสำเร็จขอขอบพระคุณมากครับผม
เลยครับ แล้วก็สาธุอีก3 ครั้ง
ตอนนี้ลาแล้วนะคะ แอดมินจะขอนะคะแตงโมจากท่านผู้ใหญ่นะคะ สาธุสาธุสาธุ
สุขใจไหม ดีไหม รวยไหม เฮงไหม มั่นคงไหม รุ่งเรืองไหม ถาวรไหม ร่มเย็นไหม ขอให้ร่มเย็นร่ำรวยรุ่งเรืองมั่นคงถาวรสมความปรารถนาด้วยเถิดเจ้าข้าเอ๋ย อาวาคันติอายุวันโนสุขัง พลังสัพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภา นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเทนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัส มคันธา
หลวงพ่อทางนี้หน่อยหลวงพ่อ
นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภา
ขอทางนี้นิดนึง
นะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตอุปาทวาสาเพเต ทุนนิมิตตาสาเพ
เฮ้ย มันเด้งมา
เห็นเลขอะไร
43นี่อ๋อ4 43 47
อย่างน่ากลัวเลยอะ ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่า พอทำพิธีเสร็จนะคะ ฝนตก หนีแทบไม่ทัน
ต้องเป็นลงไว้บวงสรวงนะ